เอาละครับ สวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมันต้องเติม V1 นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันที่เกมไฮโลไทยกันอีกแล้วนะครับนะก็งบมาที่ 24,475 บาทนะครับผมมา ห้องขั้นต่ำ200แล้วกันทุกคนไปครับผม พามาแก้แค้นสักหน่อยนะ คลิปที่แล้วโดนเล่นกันไปนะครับผม คลิปนี้ต้องมาล้างแค้นนะครับนะ ตาแรกดูเชิงก่อนแล้วกันนะครับผม ยังไม่เจอตาที่ว่ามั่นใจเลยนะครับ ก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะทุกคนมีแจกรางวัลทุกสัปดาห์เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนะ เอาละตาต่อไปแล้วก็จะใส่ต่ำกันไปเลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าผมก็พอจะมั่นใจอยู่นะ ว่ามันจะเป็นต่ำนะครับผม ไม่รู้จะมาให้เราหรือเปล่านะ เอาละมาดูกันทุกคนช่องละ500นะครับผม เอาแล้วไงเอาแล้วไง551โอ้โห11ไฮโล ให้ตายเถอะ โอ้โหลบ 6,000 งานหยาบเลยทุกคนจริงๆ จะรอดไหมเนี่ย ไม่ว่ากันนะครับผม ผมขอดูเชิงก่อนสักตาแล้วกันทุกคนยังไม่เจอตาที่ว่ามั่นใจนะครับนะ วันนี้ก็อยู่กันที่เว็บไซต์ของ UFA656 นั่นเองนะครับนะ เอาละเป็น344นะครับผม จะรอดไหมเนี่ย ผมว่าผมเปลี่ยนห้องดีกว่าทุกคน ใจคอไม่ค่อยจะดีว่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องหมวยสวยๆของเราคนเดิมเลยนะครับนะ ต่ำไปครับผมจังหวะนี้ โอเคมา ดูกันว่าต่ำจะมาหรือเปล่านะครับ ต่ำมาไหมเพื่อน เฮ้ย2มาแล้วยังไง โอ้โห256เปิดมาด้วย2กะจะดีใจแล้วทุกคน หลอกให้ดีใจนะครับนะ เปิด2มายังสวยอะนึกว่าจะต่ำนะ มันตัดไปสูงนะครับผม อะไรกันครับเนี่ย ผมยังเชื่อในต่ำอยู่นะครับผมขอต่ำอีกทีแล้วกันทุกคนไป ขอ1 2 3มาให้รู้แล้วรู้รอดเอ้าปั่นเงินเราออกเฮ้ย โอ้โห223ผมลงต่ำแล้วปั่นเงินผมออกอะทุกคนเฮ้ย มันโปรวะนี่ งานหยาบละน้องหมวยเล่นตุกติกกับเรานะครับผม อะไรกันครับเนี่ย ผมสูงเลยแล้วกันนะครับผมเริ่มร้อนแล้วนะครับณตอนนี้ หัวมันเริ่มร้อนนะครับผม วัดใจกันไปเลยทุกคน ผมอัดสูงนะครับนะ มาช็อตนี้เปิดมา4 5มาแล้วสวย4 5 6เต็มเครื่องครับผมสวยครับ เป็นยังไงนะครับผมช็อตนี้ 66,000ทุกคนสวยงามครับ กำไร 7,000 พอละมั้งทุกคน ก็ทุนมา 20,000 นะครับผม กำไร 7,000 กว่าบาทนะครับนะ ผมว่าก็น่าจะโอเคแล้วแหละ <laughs> หรือว่าเราจะไปต่อดีอะ อุ้ยลงเงินไม่ทัน ผมว่าน่าจะเป็นสูงต่อนะ เอาเป็นต่ำนะครับผม <laughs> โอเคไม่ไปต่อแล้วกันทุกคน ก็กำไร 7,000 กว่าบาทนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ